สวัสดีเด้อพี่น้องยามมื้อเช้านะครับ พี่น้องอากาศ แดดออกนะพี่น้อง อ่า ข้าวก็กำลังงามข้าวกำลังถอกนะครับ หรือว่าข้าวกำลังออกนั่นแหละนะ ประมาณนั้นนะครับ ผมว่าสิลงไปเบิ่งฝายเนี่ยพี่น้อง เพราะว่า สิเป่ง ผู้ท่วมก็ท่วมนะครับ ผู้ผู้บ่มีน้ำก็บ่มีนะครับสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะ ผมก็เลยสิเป่ง คิด เป่งจักสามมื้อสี่มื้อนะครับ อัดจักอาทิตย์หนึ่งนะครับอันนี้อันมันได้หกมื้อแล้วนะครับ ครบเจ็ดมื้อมื้ออื่นนะครับเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้ <coughs> น้ำนะครับข้าวก็งามพี่น้อง ซุมื้อนี้อีสานเฮานะครับนะครับ <laughs> ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับ ตอนนี้ครับ อีกบ่ช้าบ่นานนะข้าวกำลังก้มแล้วก็มีครับพี่น้องข้าวนี่ครับก้มแล้วใส่น้ำนมแล้วก็มีนะครับเนาะ อันที่ออกก่อนนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามมากๆนะครับ สาวใหม่มันนึกออกจากคันแทนะพี่น้องคันคันแทคันหน้านะครับ ว่าเราจะเที่ยวลงมาบ่ได้เพราะว่า มันสิเหยียบเขานะครับ แดดออกแจ่มปานยังครับพี่น้องตอนนี้นะครับ สดชื่นนะครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ เขาก็ล่มพี่น้องเป็นเตออยู่ ของผมนี่แซ่แซ่น้ำนะครับเนาะเขาแซ่น้ำ ตอนนี้นะครับ แต่หน้าเพิ่นสูงกว่าผมเนี่ยเพิ่นแกะ แห่งหลายแห่งดีนะครับน้ำเนาะแห่งหลายแห่งดีนะครับ แต่ว่าผู้ต่ำกว่าผมนี่ก็มีนะครับเนาะน้ำ เพิ่นก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ หลายๆปัญหา <laughs> พอเห็นหน้าผมเนี่ยโอ้ย พูดความกันเป้งระบอฟ้ายนั่นแบบว่า <laughs> เนาะ ผู้ ผู้แห้งผู้โน้นก็คือเป้งไว้แท้นะครับ ปัญหาเนาะ เขาก็บ่ยอมปรับนาเขานะครับเนาะ ผู้ท่วมก็บ่ยอม บ่ยอมถมน่ะนะ <laughs> เขาก็สิต่ำ ไว้ล่ะครับ ดีกว่าเนาะ แต่ว่าผู้โน้นนี่สมควรสิปรับนะครับเนาะสมควรสิปรับ ของผมนี่ล่มเบิดครับข้าวตอนนี้ล่มเบิดแล้ว ถ้ามีลมช่วงนี้ว่าท่านได้ลมนะครับถ้าลมนี่คือทั่วคือล่มเบิดเลยนะครับครับ พี่น้อง ผมก็ตัดหญ้าพึ่ง หญ้านะครับเครื่องรูดนะครับเนาะใบมีดบ่หมุนเลยประมาณนั้น น้ำห้วยนี่มิดจริงๆพี่น้อง <laughs> เพราะว่าน้ำฝนบ่มาฝนบ่มีน้ำก็บ่มีไหลมานะครับเนาะไหลก็บ่แห้งนะ ประมาณนั้น ฮอดแล้วครับนะพี่น้องตามนี้นะครับขอบคุณนะครับเบิ่งน้ำเบิ่งในกันนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับ